เป็นเวลากว่าสองทศวรรษแล้วนะคะ ภายใต้พระปณิธานของเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ในการที่จะทรงสร้างผู้นำทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ นักศึกษาท่านใดที่ผ่านการคัดเลือกของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ที่จะสามารถเข้ามาศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และในระหว่างการศึกษายังได้รับเงินสนับสนุนในช่วงเรียนอีกด้วย ที่สำคัญที่นี่ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น เมื่อจบแล้วสามารถทำงานต่อที่นี่ได้ หรือประสงค์ไปทำงานอย่างข้างนอกก็ได้เช่นกันค่ะ จากพระวิริยอุตสาหะของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี องค์นายกสภาสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ที่ได้เสด็จไปทรงสร้างเครือข่ายความร่วมมือ กับสถาบันอุดมศึกษาและสถาบันด้านวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชั้นนำของโลก และได้ทรงลงพระนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระดับปริญญาเอก ที่จะสามารถเดินทางไปทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกนั้น สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์จึงได้รับโอกาสจากคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการศึกษาและสถาบันวิจัยนานาชาติที่มีชื่อเสียงระดับโลก เดินทางมาถ่ายทอดความรู้โดยมุ่งเน้นการสอนและการวิจัยแบบบูรณาการเพื่อพัฒนาบัณฑิตให้เป็นผู้นำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับสูง ซึ่งได้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ Producing Research Leader in Science and Technology วันนี้เราจะมาพบกับศาสตราจารย์ดรจอห์นผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมงานที่สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์แห่งนี้อันยาวนานนำมาซึ่งความมั่นคงทางการศึกษาวิจัยถึงวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
I think there are several ways that the program contributes. Um, one of them, of course, is creating the human resource pipeline. Keep in mind that not everyone that comes out of the academic program will come into a pharmaceutical production facility. Some of them may decide to go out and to do fundamental science that pushes knowledge ahead. That's always very practical.
ศาสตราจารย์จอห์น เอ็ม เอสแมน หนึ่งในคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ โดยปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมชีวภาพ จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที สถาบันการศึกษาแนวหน้าระดับโลกด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากประเทศสหรัฐอเมริกา มีส่วนสำคัญในการถวายงาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการร่วมวางแผนก่อตั้งสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นสถาบันการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับสูงโดยตรง ที่ตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหาเพื่อการพัฒนาประเทศมาจนถึงปัจจุบัน
What are you doing?
Yes, uh, what I'm doing here is I'm trying to extract the sample to measure the impurity to ensure that our product is safe, because as um, you know that trying to get the drug into people, uh, more important than the efficacy or the drug is working is to make sure that the drug is safe. As the whole of Chulabhorn Research Institute, um, we're trying to ensure that the research that we are conducting here is high quality and very safe before we get into the human, because at the end of the day, um, we are trying to improve the quality of life for Thai people by using the science and technology. That's the vision of Her Royal Highness Princess Chulabhorn.
และในโอกาสที่ทางสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ได้จัดกิจกรรมแนะนำหลักสูตร ซี จี ไอ Open House สองพันยี่สิบสี่ และคัดเลือกผู้รับทุนการศึกษา เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่จบการศึกษาสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มีโอกาสสมัครขอรับทุนการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาภายใต้โครงการทุนเฉลิมพระเกียรติ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งศาสตราจารย์จอห์น เอ็ม เอส ซิกแมน ได้เชิญชวนผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เข้ารับโอกาสคัดเลือกผู้รับทุนการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา พร้อมการแบ่งปันประสบการณ์ของผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ที่ได้รับหนึ่งในโอกาสจากสถาบันในโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระดับปริญญาเอก ไปทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกที่ เอ็ม ไอ ที
As a professor, I think the most important product that I produce is great students. Uh, that's our job. And I'm standing with two uh, of the great alumni of the Chulabhorn Graduate Institute.
And one of the ideas was to provide the students with the opportunity to come to M I T for six months or a year in order to be able to expose, be exposed to, number one, a very diverse environment, but number two, the equipment and technology that M I T is famous for. So I think it would be nice to hear from Doctor Beam and Doctor Amnart about their experience.
Travel to M I T um, during twenty sixteen, um, that was, I say, would be a life-changing experience for me. Yeah, M I T have a lot of very interesting culture, and we would learn that diversity is like one of very key uh, important of successful of M I T.
I am the first batch of student at Chulabhorn Grad Graduate Institute. I go to M I T in two thousand nine to two thousand thirteen. Um, I work with Professor Ram Sasisekaran. Apart from technological aspect, I think what important that I learned is the entrepreneurial mindset, because it's the ecosystem of M I T where people bring science from the bench to the bed.
I think that C G I gives the opportunity for people to use their intelligence with hard work, and they're able to do miraculous things.
จึงขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมแนะนำหลักสูตร ซี จี ไอ Open House สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ถึงวันนี้สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ยังคงมีความมุ่งมั่นในการสร้างผู้นำทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีชั้นสูง ตลอดจนนักวิจัยคนรุ่นใหม่ในระดับประเทศและระดับนานาชาติ สมดังพระปณิธาน สวัสดีค่ะ